เอ้า
ฮึบฮึบฮึบ
เออ
เอ้าบักน้อม ป้าโทษตื่นขึ้นมาแดกสายแต่เรามึงมาเคยกินแต่เราน่ะปิดดูแพงปิดดู ห้าแดกตับแดกปอดมึงที่แตกแดกห้าแต่เรานี่เขาบ่กิน
เอาอีห้านี่ไหมเบิ้ง
มึงเป็นนี่หยัง
เอาสังสรรค์ซื้อ
แดกลงไปเรานั่นน่ะสังสรรค์หยังตั้งปีใหม่ปีเก่ามึงคงจักแดกแต่เราแท้ฮะ
จะแก้ว
ปีเก่ามึงก็แดก
ไอ้ใช่เขาอีกไหน
อ้ายกะสร้างกะแดกน้ำกันทุกมือเนี่ย
วายตรงไหนเนี่ย
ไม่
ตรงไหน
อุ้ยเดี๋ยวฟัง
มึงเดียวไหนล่ะ
ใจเย็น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 
ฮะ
วายเขาไปไว้เด้เขาคนไปเนี่ย
เออ
สันดานหมานี่
พอสิเลิกสิเลิกไหม
มันเป็นคนมากินเหล้าบ้านนั่นมันลิ้นลิ้นให้
บอส พอสิเลิก
บอใจเย็นใจเย็นคอยคุยคุยกันกินน้ำซะก่อนกินน้ำซะก่อน
โอ้ ให้แล้วกูได้ปลาได้เบ้านี่บักห้านี่
กินซะก่อนกินซะก่อนจังเล่ากัน
มึงเด้อ
มึงว่าไปอีฮะ หึ
กูสิโตมึงจักบาทเด้นางเล่านะนี่
ใจเย็นเย็น ใจเย็นใจเย็น
โอ
ค่อยค่อยคุยค่อย้คุยจะไปเฮ็ดผู้หญิงเขาเจ้ามันบ่ดีเด้มันบ่ดี
สันดานบ่ดีนี่ให้แต่กูได้นำ ประชาชนเว้ย
เฮ้ย
โอ้กูบอกแล้ว
เออ
เซียวกินน้ำกัน
มือรุ่นนั่นนะเอิ้นได้ไหม
หยัง
ออกมาจากบ้านก็เอิ้นเว้ย
โอ้ยเซียว
โอ้ยอยู่ในน้ำหากันสี่เหลียวยกยกยก ข้าจะบอกยกแม่ อาโซนโซน